และตอนนี้นะคะจันจิก็อยู่กับคุณเปียวค่ะ เจ้าของ Doquabistro นั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะว่าเป็นอะไรบ้าง
อ่า ผมชื่อธงชัยสุวรรณตรัตน์นะครับหรือเปียวเป็นเจ้าของร้าน Doquabistro ครับ
ที่มาที่ไปที่เกิด Doquabistro เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไง
อ๋อก็ที่เกิดมาก็คือเหมือนแบบว่าผมอะมีน้องสุนัขเยอะแล้วผมก็อยากมีพื้นที่ให้น้องได้มีที่วิ่งเล่นแล้วก็ หลังจากนั้นครอบครัวก็บอกว่าลองทำเป็นธุรกิจดีไหมก็เลยอ่ะเราลองทำเป็นธุรกิจที่ว่าอ่ะเราจะเปิดสวนน้ำแต่สวนน้ำเราจะเป็นสระที่ไม่ลึกนะเป็นสระที่แบบสามารถน้องวิ่งเล่นกระจุยกันทั่วรอบสระได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นคล้ายๆ
อืม
community อะครับ
ค่ะ
ที่ให้เวลาแบบมีหลากหลายสายพันธุ์มาแล้วคุณลูกค้าเขาได้คุยกันอะไรประมาณนี้ใช่ครับ
นอกจากจะมีสระน้ำแล้วยังมีในส่วนของโซน Dog Agility ด้วย
ใช่ครับ
ค่ะตรงนั้นจะมีคนฝึกอะไรตรงนั้นไหมคะ
แล้ว ใช่ครับก็คือตรงนั้นก็จะมีคนครูฝึกอะฮะให้คอยให้คำแนะนำแต่ว่าเราจะไม่ได้รับสอนอะไรอย่างนั้นเราก็คือจะให้เป็นแบบที่เขามาใช้ลูกค้าที่มาใช้บริการเนี่ยได้รับคำแนะนำจากครูฝึกว่าเอ้ยเรามีปัญหาแบบนี้หรือเราจะทำแบบนี้ต้องทำยังไงอะไรประมาณนี้มากกว่าเหมือนเป็นศูนย์รวมความรู้อะฮะ
อ๋อ อืม แล้วที่นี่เกิดมากี่ปีแล้วคะ
อันนี้เพิ่งเปิดมา1 ปีเองครับ
1 ปีก่อนโควิดหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
แล้วก็เจอโควิดบ้า
เจอก็เจอโควิดเลยใช่ก็เลยแบบไอ้นี่หน่อย
งนะ ก็ยังจะ ชิลๆหน่อย
ใช่ชิวๆใช่
เหมือนได้มาเป็นแบบ private ตอนนี้ยัง private อยู่
ใช่ครับ
ค่ะอยากให้มากันเยอะๆนะคะพูดถึงคอนเซปต์ของที่นี่หน่อย
ครับ
ว่าคอนเซปต์ที่นี่เป็นยังไงคะ
อ๋อคอนเซปต์ที่นี่ส่วนน้ำของผมเนี่ยจะเป็นสองสระสระหนึ่งจะลึกที่30เซนกับอีกสระหนึ่งเราจะลึก60เซนนะครับเพื่อที่ว่าถ้า30เซนเนี่ยก็สำหรับน้องหมาตัวเล็กที่จะได้แบบว่าได้กุยน้ำส่วน60เซนเนี่ยก็จะเป็นแบบน้องตัวเล็กก็จะได้ว่ายหน่อยแต่ตัวใหญ่ก็คือเหมือนไปแช่น้ำวิ่งตะกุยกันขึ้นมาขอบสระอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนไปชายหาด feel นี้อะฮะ
อ๋อใช่เพราะว่าสุนัขบางตัวก็แค่อยากแช่น้ำเขาไม่ได้อยากขยับตัว
ใช่คือนักบางตัวเขาไม่อยากว่ายใช่เขาไม่ได้อยากว่าย
อ๋อก็เป็นคอนเซปต์ที่ดีและเหตุผลที่จินจิพาลูกสาวกับลูกชายของจินจิมาในวันนี้คืออยากจะพาเขามาเล่นน้ำนั่นเอง
ครับผม
คือก่อนที่จะลงเล่นน้ำได้เนี่ยมีเกณฑ์อะไรบ้างคะควรตับมีกฎอะไรบ้าง
ก็คือ ก็คือจะมีเหมือนแบบว่าน้องต้องฉีดวัคซีนครบแล้ว
ค่ะ
น้องต้องมีอายุประมาณ6 เดือนขึ้นไป
เกินแล้ว
แล้วก็
<laughs> ค่ะ
<laughs> แล้วก็ต้องแบบว่ามีตรวจเช็คเห็บหมัดนะฮะเพื่อที่ว่าน้องจะได้ลงไปแล้วแบบไม่ติดตัวอื่นหรืออะไรอะไรยังไงเพื่อความปลอดภัยของสุนัขลูกค้าคนอื่นด้วย
ค่ะ ค่ะนอกนั้นก็ดูแลกันไป
ใช่ครับเพราะว่าส่วนเรื่องอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยเรามีทุกอย่างให้พร้อมแต่ถ้าเกิดน้อง เหมือนแบบแพ้แชมพูอะไรอย่างเงี้ยง่ายก็คือครูเตรียมมาเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เตรียมมา ค่ะ เหมือนตัวเล็กจะรู้ชะตากรรม <laughs> ว่าจะต้องลงน้ำ
<laughs>
ชอบมาก เนี่ยนะคะแล้วจินจิก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยเป็นขาสั้นนะคะจริงๆแล้ว เจ้าของเนี่ยสามารถลงได้ทั้งสระลึกสระตื้นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเพราะว่าที่เนี่ย เป็นสารน้ำเกลืออยู่แล้วเขาจะไม่แพ้สำหรับ คนและทั้งน้องหมาด้วยใช่เพราะว่าถ้าเราจะใช้คลอรีนอย่างนี้เราจะทำเป็นสวนน้ำสุนัขไม่ได้เลย
ค่ะ
ใช่
แล้วเห็นข้างหลังนี้น่ารักมากเป็นรูปเห็ดเป็นน้ำตกน่ารักมากๆเลยอ่ะจริงๆพาเด็กมาเล่นก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับที่นี่ก็มีแบบพวกน้องๆทางบ้านอย่างเงี้ยครับมาเล่นลูกเขากับลูกน้องหมาเงี้ยเขาก็มาเล่นด้วยกัน
โอเคพร้อมยังลูก อย่าลงลูก
ไม่เอาแล้ว
จม จม เปียวคะแล้วมาเล่นอย่างเงี้ยค่าเข้าเท่าไหร่
อ๋อค่าเข้าเหรอครับก็จะคิดตามน้ำหนักของน้องครับวันธรรมดากับวันปกติเนี่ยจะต่างกันครับวันธรรมดาเนี่ยจะเริ่มต้นที่500บาทครับแต่ถ้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์เนะครับจะเริ่มที่700บาท
ได้มาว่ายน้ำกับตัวเล็กและโทนี่ก็ดีค่ะมีความสุขค่ะเขาได้ออกกำลังกายเพราะว่าตัวเล็กก็เป็นสุนัขที่แก่มากๆแล้วแต่เขายังว่ายน้ำได้อย่างคล่องแคล่วอยู่นะคะก็จะช่วยในเรื่องของข้อขาข้อต่อของเขาเนี่ยแหละค่ะก็จะดีหน่อยส่วนโทนี่ก็เป็นโรคหัวใจนะคะจริงๆว่าเขาก็ไม่ได้ตื่นเต้นจนเกินไปก็สามารถว่ายน้ำได้ก็เป็นกีฬาที่ถ้าจะให้เขาออกกำลังกายก็คงเลือกกีฬาการว่ายน้ำเนี่ยแหละค่ะก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่น้องหมาน่าจะชอบเพราะอากาศประเทศไทยร้อนมากๆเลยนะคะก็พามาว่ายน้ำเล่นกันได้นะคะไม่ต้องว่ายก็ได้ให้เขานอนแช่เล่นๆก็ได้นะคะจันจิก็ happy ค่ะถ้าสมมุติจันจิไม่ต้องถ่ายคิวต่อไปจันจิก็คงจะเปียกลงไปทั้งตัวเลยนะคะเพราะว่ามีความสุขมากๆเลยได้อยู่กับเด็กๆเสียดายจังเลย กลับเข้าสู่ Pet Lover by Jerhigh ค่ะ ที่ Doquabistro นะคะ นอกจากจะมีในส่วนของกิจกรรมแล้วนะคะสระว่ายน้ำต่างๆ ที่นี่ก็ยังมีคาเฟ่ด้วยค่ะแบ่งเป็น
ใช่ครับ
2 โซน
ใช่ครับ
ซึ่งตรงนี้นะคะคือ
ก็คือ canteen dog canteen ครับเป็นที่ที่ว่าสำหรับน้องหมาหรือว่าคุณลูกค้าที่ว่ามีน้องหมามาแล้วจะกินข้าวแต่ไม่เล่นกิจกรรมก็คือสามารถนั่งในห้องนี้ได้
เข้าไปดูข้างในดีกว่า
ได้ครับเชิญเลยครับ
ตกแต่งสวยงามค่ะ สะอาดสะอ้าน อะบ้าบอ Meat as Mill
Meet as meal.
มี Miss as Mill อยู่ตรงนี้นะคะ เม็ดนุ่มอร่อยเคี้ยวง่ายมีธาตุลิโมไนซ์ด้วยนะคะทำให้ขับถ่ายแล้วไม่มีกลิ่นก็ขายของต่างๆของสุนัขขาย
เกี่ยวกับน้องหมาใช่ครับแล้วก็จะมีพวกไอศครีมมีพวกบราฟมีอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อที่ว่าน้องหมามาที่นี่ครบจบในที่เดียวก็คือว่าเขามาน้องหมาสมมติคุณลูกค้าลืมเตรียมผ้ามาแล้วเขาเล่นเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีพร้อมให้ที่นี่
ไม่ได้เตรียมข้าวมา Dog Canteen และอีกโซนหนึ่งนะคะ นอกจาก Dog Canteen แล้วก็เป็นส่วนนี้เลยนะคะ เป็นส่วนที่สุนัขห้ามเข้า
ใช่ครับก็
อะเปียวอร่อย
<laughs> ใช่ครับเป็นชื่อร้านของผมเอง
อะเปียว เข้าไปข้างในดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
เข้ามาในนี้เลยค่ะ
<laughs> ใช่
อะเปียวอร่อยค่ะ คอนเซปต์ของที่นี่คืออะไรของร้านอาหารที่นี่
ก็ คือของผมเนี่ยฟิวชั่นทุกภาคเลยฮะจะเป็นอาหารฝรั่งอาหารจีนแล้วก็อาหารไทยครับคือรวมอยู่ในที่เดียวเลย
อยากชิมอาหารแล้วค่ะ
ได้เลยครับ
อร่อยไหมเนี่ย
อร่อยครับตามชื่อเลยครับอาเปียวอร่อย
เปียวอร่อยเดี๋ยวไปชิมอาหารกันดีกว่า วิ่งและนี่ก็คืออาหารนะคะ อันนี้ก็คือซี่โค
โจงหมูอบซอสบาร์บีคิวครับ
รงหมูอบซอสบาร์บีคิวนะคะ น่ากินมากแล้วนี่อะไรคะ
อันนี้จะเป็นสปาเกตตี้ไข่เค็มทะเลครับโดยที่เราจะใช้เส้นดำ
แล้วก็นี่
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นครับ
นอกจากนี้ก็จะมีอาหารอื่นๆด้วยที่บอกว่าเป็นอาหารจีน
ใช่ครับ
ถ้าสมมุติใครเห็นอาหารแบบนี้อยากทานที่บ้านก็สั่งได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคก่อนที่จิจะชิมค่ะได้ข่าวว่าคุณเปียวมีสุนัขเยอะมากนั่นคือเหตุผลของการทำที่นี่เลย Doquabistro
ก็ไม่เยอะ <laughs> ครับ ครับ
อยากเห็นอยากเจอ
ได้ครับแล้วเดี๋ยวผมไปจัดเตรียมน้องหมารอให้น้องหมา
ไปจัดเตรียมน้องหมารอนะคะได้ค่ะอยากเจอมากๆเลย
ครับ ครับ
อาบน้ำเสร็จแแล้วหลังจากไปว่ายน้ำ
อ๋อครับ
อย่างมีความสุขและสนุกสนานสนุกไหมคะ อุ้ยสั่นสั่นสั่นและนี่ ก็คือ บรรดาสัตว์เลี้ยงสุนัขที่ทำให้เกิดที่นี่ใช่ไหมคะ Doquabistro ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่
คุณเปียวบอกว่าก่อนหน้านี้มีเยอะกว่านี้
ใช่ครับแต่ว่าในสถานมีทั้งหมด22ตัวครับ
มีกี่ตัวคะ 22ตัว 22 ตัวคือเป็นหมาพันธุ์ใหญ่หรือเปล่าคะส่วนใหญ่
เปล่าครับก็คือจะมีขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กครับโครงการผมมีแบบพวกแบบอัฟกันฮาวอะไรเงี้ยที่แบบเป็นสุนัขพันธุ์หายากนะครับ
อ๋อ
ใช่
นี่คือแบบถ้ายืนคือตัวใหญ่กว่าจริง
ใช่ครับตัวเท่าผมเลยครับ
อ่ะแล้วตรงนี้นะคะคือโซน Dog Agility นั่นเองนะคะติดอยู่กับตรงโซนสระน้ำ
ใช่ครับ เป็นที่ relax ของน้องที่เอาไว้เล่น
ค่ะ
agility หรือว่าเป็นที่ที่แบบว่าอยากเข้าฝูงกับสุนัขของผมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบอยู่ที่บ้านแล้วรู้สึกว่าแบบออกไปที่ไหนแล้วกลัวว่าแบบสุนัขเขาจะแบบเกรี้ยวกราดหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือลองมาที่นี่ก็ได้ครับลองมาเข้าฝูงกับสุนัขของผมก็ได้
ค่ะแล้วก็จะมีพี่เจ้าหน้าที่ด้วย
ใช่ ใช่พี่เจ้าหน้าที่ด้วยที่เป็นครูฝึก
ค่ะ
ใช่ครับ
จะฝึกในส่วน Dog Agility ด้วยใช่ไหมคะตรงนี้หรือเปล่า
ใช่ครับเขาฝึกได้เหมือนกันครับแบบว่าสอนในเทคนิคเฉยๆแต่ว่าไม่ได้แบบว่าลงไป
เทคนิคเฉยๆไม่ได้เข้มข้นถ้า
deep ขนาดนั้น ใช่ครับ เพราะว่าสุนัขที่นี่ของผมนี่คือถูกฝึกมาหมดแล้วฮะให้เข้าสังคมได้ให้เข้ากับน้องหมาทุกตัวได้อะไร
ฝึกมา ตอนนี้มีอยู่
ครับ หกตัวครับ
6 ตัวเป็นสุนัขสายพันธุ์อะไรบ้าง
ตัวอ๋อเจ็ด ก็จะมี English Mastiff ก็คือพี่จัมโบ้ของเรา
ค่ะ
แล้วก็จะมี Great Dane
ค่ะ
พี่ชิต้าแล้วก็จะมี Hunter เป็น English Pointer
ฮันเตอร์ ค่ะ
แล้วก็จะเป็นHavanese ตัวสีขาวชื่อโรบิน
และอีกตัวหนึ่ง
แล้วก็ตัวหนึ่งก็คือ King Charles Spaniel ครับ
คือตอนนี้คิงชาวคือแบบ
มาแรง
มาแรงมากพูดถึงจัมโบ้หน่อย
ใช่ ครับพันธุ์
เขาเป็นสุนัข นิสัยเป็นไงคะ
นิสัยของเขาเหรอครับก็ จะขี้อ้อน ชอบกินตะกะ
ตะกะ
ใช่แล้วก็จะไม่ค่อยเชื่อฟังเท่าไหร่ถ้าไม่มีขนม
ค่ะ
วันหนึ่งก็ต้องกินอาหารเยอะแล้วก็ต้องออกกำลังกายเยอะเพื่อที่เขาจะได้มี
ค่ะ
energy ที่ใช้ให้หมดไม่งั้นเขาจะอ้วนเขาจะไม่แบบดูบึกบึน
อันนี้คือไม่อ้วน
ใช่อันนี้คือไม่อ้วนอันนี้คือหุ่นดีครับ
อันนี้คือหุ่นดี แล้วจัมโบ้อายุเท่าไหร่คะตอนนี้
อันนี้2 ปี 1 เดือนครับ
คือจริงๆแอบเห็นคุณเปียวเล่นกับเขาคือมีการฝึก
ครับ
Dog Agility ให้เขาบ้างแล้ว
คือเขาเล่น agility ไม่ได้ <laughs> ตัวเขาใหญ่เกินไป
ตัว ค่ะ
เขาจะได้แบบว่าสั่งให้เห่าได้ สั่งให้ตายได้ นั่งขอมือยืนขึ้นอย่างเงี้ย เขาทำได้
มาที่ตัวนี้ดีกว่าชีต้า
ชีต้าเหรอครับ
ค่ะนิสัยเขาเป็นไง
ชีต้า ก็จะคล้ายๆกับสกูปี้ดูหนังในเรื่องสกูปี้ดูเลย เพราะเขาคือพันธุ์สกูปี้ดูเขาจะ
อ๋อเหรอ อันนี้อายุเท่าไหร่ล่ะคะ
อันนี้2 ปี 3 เดือนครับ
2 ปี 3 เดือนมานั่งให้คุยเลย
ใช่ ง่ายอันนี้เขาชื่อฮันเตอร์
แล้วเจ้าตัวนี้ ฮันเตอร์
สุนัขพันธุ์ English Pointer
ค่ะ
คือเป็นสุนัขแบบล่าไก่อะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็คือแต่ <laughs> ใช่ฮะ แต่ว่าเขาอะเป็นสุนัขที่ขี้อ้อน
ใช่ค่ะ
แล้วแบบคอย protect เหมือน guard dog เลยฮะ คอย protect ตลอดนี่ ใช่เขาจะ
แล้วเขานั่งสวยมากเลยนะ
ใช่ครับ ใช่
คือมันคือข้อแตกต่างแหละ
ใช่
มันอยู่ที่หน้าเขาจะดูหล่อๆหน่อย
ใช่ครับ
แล้วก็แบบว่าใช่เขาจะเพรียวๆหน่อยตัวนี้ดีกว่า
แล้วก็อกยืดยืดหน่อย อันนี้ตัวนี้นะฮะทุกคนอาจจะต้องแปลกใจสักนิดนึงเพราะว่าเขาเพิ่งเป็นสังกะตังมาเราก็เลยต้องไถขนเขาหมดเลยจริงๆเขาคือพันธุ์ฮาวานิส
เพราะวันนี้คือเปิดรูปดูตะกี้นี้น่ารักมาก
ครับ
น่ารักมากไม่ใช่อย่างนี้แน่นอน
นี่ <laughs> แล้วก็เขาก็จะเป็นสุนัขที่แก่ที่สุดในร้านของผมแหละฮะ
ค่ะ
แล้วก็เขาเป็นสุนัขที่แบบชอบอยู่กับคนมากกว่าก่อนหน้านี้คือเขาจะอยู่กับพวกน้องๆตัวอื่นไม่ได้เลยเพราะเขาห่วงที่ครับ
อื ม ค่ะ
ห่วงทุกอย่าง
อืม
จนเราต้องสอนเขาให้เขาแบบเอออยู่กับพวกเพื่อนๆได้นะแบบไม่ห่วงของเล่นไม่ห่วงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ
ใช่ตอนนี้ก็คือโอเคแล้ว
ืม นี่เขา อายุเท่าไหร่นะคะ
3 ขวบครับ
3 ขวบคือแก่ที่สุด
แก่ที่สุด
3 คือแก่ที่สุดของที่นี่นะคะ
ครับเป็น
ค่ะเธอนิสัยเขาเป็นยังไงคะ
นิสัยของเขาก็จะขี้เล่น ขี้อ้อนตามพันธุ์ของเขาเลยฮะ
โอ้ขี้อ้อนเป็นที่หนึ่งเลย
คิงชาลส์ ใช่ครับ ไม่ยอมเลยฮะคือแบบว่าติดเจ้าของมากๆเลยพันธุ์นี้ครับแล้ววิธีการสุดแสบของเขาเนี่ยนะครับก็คือชอบฉี่ตามรองเท้าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเวลาลูกค้ามาอย่างเงี้ยก็จะแบบโชว์ว่าเขาว่าใหญ่ที่สุดที่นี่เพราะเขาติดผมใช่ไหมฮะเขาก็จะ
ค่ะ อืม อ๋อ ฉี่ใส่รองเท้า
เขาก็จะใช่ฉี่ใส่รองเท้าคนอื่นนิสัยไม่ดีฮะ
แล้วตัวอาเธอร์นี่เท่าไหร่2เหมือนกันมา
ใช่ครับ
วีรกรรมสุดแสบของแต่ละตัวอันนี้พูดถึงแล้วชอบฉี่
ใช่
ใส่รองเท้าของลูกค้าตัวอื่นๆวีรกรรมสุดแสบของเขามีอะไรบ้างคะ
ก็อย่างจัมโบ้อย่างเงี้ยฮะเวลาที่มีลูกค้ามาอย่างเงี้ยฮะเขาก็จะไปอ้อนเพื่อหาของกินมาแล้ว
อืม
เพื่อที่เขาก็จะแกล้งไปแบบไปนั่งด้วยเอาตูดไปบิดใส่อย่างเงี้ยเพื่อให้เขาว่าเขาจะได้ของกินจากลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเขาตะกะ
ค่ะ อืม
ส่วนชีต้าเนี่ยชีต้าวีรกรรมสุดแสบของเขาก็คือเขาค่อนข้างจะ ห่วงเนื้อห่วงตัวเขาไม่ค่อยใครได้จับได้
อื ม เอาเหรอ
ใช่ครับเขาจะขี้หลอนนะครับ
ทำไมอะคะ
ตามสไตล์เขาเลยครับว่าเขาหลอนๆ
อืม อ่ะ
ใช่
แล้วเจ้า
แล้วส่วนโรบินเนี่ยโรบินเขาจะเข้ากับสัตว์ทุกคนยากแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาค่อยๆพัฒนาขึ้นละ
โรบิน ทุกคน และแต่โดนตัวเล็กเห่าไปทีนึงไม่เอาแล้ว
ใช่ก็ไม่เอาแล้ว
แล้วเจ้าฮันเตอร์ล่ะคะวีรกรรมของเขา
ฮันเตอร์ฮันเตอร์ฮันเตอร์ไม่ค่อยนะฮะฮันเตอร์เขาจะเป็นคนสุนัขเงียบๆเชื่อฟังคำสั่งตลอดนะเพราะเขาเป็น
อืม
guard dog
อืมเป็น guard dog โดยธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ก็ เห็นแบบนี้แล้วอยากเลี้ยงพันธุ์ไหนก็ไปลองหาซื้อนะคะนำเข้า only สุนัขเยอะมากแล้วก็เป็นพันธุ์ใหญ่ด้วยมีวิธีการดูแลยังไงอะคะ
ใช่ครับ ก็เราก็ต้องมีพื้นที่หรือ space ที่ว่าให้เขาสำหรับว่าเขาสามารถ relax ได้เขาสามารถที่จะแบบว่า ออกกำลังกายของเขาได้ครับโดยที่ว่าถ้าเป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่เนี่ยการมีพื้นที่ให้เขาเนี่ยคือดีที่สุดเพื่อที่ว่าเขาจะได้รีแลกซ์ตามที่เขาต้องการนะฮะ
ใช่ได้ปลดปล่อยพลังตามขนาดของเขาด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับกรงของเขาเนี่ยก็ต้องมีขนาดใหญ่ด้วยเพื่อที่เขาให้แบบกายของเขาเนี่ยสามารถอยู่ในกรงนั้นได้คือต้องมีกรงที่ใหญ่พอที่สำหรับเขาอะฮะ
ค่ะ จะได้พักผ่อนอย่างสบาย
ใช่แล้วก็ต้องเปิดแอร์ให้เขาด้วย
พวกนี้อยู่
24 ชั่วโมงครับ
จะเลี้ยงอย่างนี้ต้องมีตังค์ต้องมีตังค์นะคะคุณ <laughs> ไม่ใช่เปิดแอร์24 ชั่วโมงเนี่ยต้องมีตังค์เพราะว่าเขาเป็นสุนัขพันธุ์นอกด้วย
ครับ ใช่ครับ
อาจจะทนกับสภาพอากาศประเทศเราไม่ได้
เพราะเวลาไทยไม่ได้ใช่ครับ
เนอะแล้วเรื่องของอาหารการกินนะคะ
อาหารการกินเหรอครับก็เราจะให้กินเป็นพวกเนื้ออกไก่สับผสมกับอาหารเม็ดฮะ
ค่ะ
เพื่อที่ว่า เขาจะได้โปรตีนพร้อมครบด้วยเพราะบางทีอาหารเม็ดอย่างเดียวมันไม่พอสำหรับ สุนัขพันธุ์ใหญ่
ต่างแบบนี้สามารถลองมาเล่นกันได้นะคะที่ Doquabistro นะคะเพราะว่าคุณเปียวการันตีว่า
ครับผม
friendly ทุกตัวเลยนะคะโอเคพูดมาขนาดนี้แล้วฝากร้านหน่อยเลยละกันค่ะ
ใช่ โอ้ครับก็คือร้านของผมอยู่ที่รามอินทรา34แยก12นะฮะเชิญชวนทุกคนทางบ้านได้มาเที่ยวลองเที่ยวที่ Doquabistro ดูนะคะ
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะทุกช่องทางของ Pet Lover by Jerhigh ไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook นะคะแล้วก็ YouTube ฝากกด subscribe ด้วยนะคะจะได้ดูย้อนหลังกันนะคะแล้วก็มีคลิปน่ารักมากมายนะคะกับ TikTok ด้วยไป follow กันเยอะๆนะคะแล้วอยากมาเที่ยวสนุกๆแบบนี้หรือว่าเอาสุนัขมาผ่อนคลายที่นี่มาที่ Doquabistro ได้เลยนะคะอย่าลืมนะคะตั้งแต่กี่โมงนะคะ
เปิดตั้งแต่10โมงถึงทุ่มครึ่งครับ
10 โมงถึงทุ่มครึ่งตั้งแต่วันอะไรบ้างคะ
ตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์เลยครับ
อังคารถึงวันอาทิตย์นะคะปิดวันจันทร์เนอะโอเค
จันทร์ใช่ครับ
และวันนี้นะคะจันจีและคุณเปียขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย